ไปต่อรุ่นต่อไปพี่จ๋ากับงานมินิเดรสนะคะ แบบสั้นกันบ้างสำหรับงานรุ่นนี้ค่ะ ใส่ได้สองแบบด้วยพี่จ๋าจะเรียบร้อยก็ได้ หรือจะเปิดไหล่แซ่บๆแบบนี้ได้เลยค่ะ รุ่นนี้พี่จ๋าอกนะคะที่เหมาะใส่ตั้งแต่อกเล็กเลย 44-56 เอว 56 นะคะสะโพก 60 นิ้วค่ะ ความยาวเดรสรุ่นนี้จะอยู่ที่ 38 นิ้วเลย วงแขนนะพี่จ๋าอยู่ที่นะคะ 26 และยังยืดได้ แขนจะเป็นทรงบอลลูนแบบนี้ค่ะ เปิดไหล่ก็แซ่บปิดไหล่ก็ได้ค่ะ สีขาวนะพี่จ๋าทุ่งน้ำใส่เข้าวัดทำบุญได้ งานบวชก็ได้ขึ้นบ้านใหม่ปลายปีนี้ก็ได้จากคุณพี่ใครสนใจรุ่นนี้ใส่ได้หลากหลายแบบนะคะ ให้พิมพ์รหัสคือ
ดอเด็ก216ขาว
พิมพ์รหัสดอเด็ก216ขาวนะพี่จ๋ารุ่นนี้อกไม่เกิน 56 ใส่สวยดอเด็ก216ของเราพี่จ๋าสำหรับงานรุ่นนี้เนี่ยจะมีสีขาวนะคะทุ่งน้ำใส่มีหลากหลายสีให้ลูกค้าได้เลือกเลยค่ะ มีกรม มีแดงนะคะ มีม่วงค่ะ มีฟ้าและก็มีสีมินพิมพ์รหัสดอเด็ก216นะคะ และตามด้วยสีได้เลย เปิดไหล่ได้ค่ะคุณแม่ หรือนะคะพี่จ๋าจะใส่ปิดไหล่แบบเรียบร้อยสุภาพแบบนี้ก็ได้เลย ชอบสีไหนคุณลูกค้า F นะคะ ได้เลยพิมพ์รหัสดอเด็ก216ค่ะ ไปต่อนะพี่จ๋าคุณพลอยมาแล้วกับดอเด็ก216
ชมพู
អូនសម្រួលជាមួយម៉ែអូន
และสีต่อไปค่ะลูกค้าจ๋าสีชมพูที่พลอยใส่รุ่นนี้นะคะลูกค้าจ๋าจะเป็นงานมินิเดรสค่ะพลอยจะสูง167นะคะลูกค้าจ๋าเนื้อเลยไม่สั้นราก็ไม่ยาวจะเกินไปกำลังพอดีเลยใครสนใจรุ่นนี้นะคะลูกค้าจ๋าเด็ก216สีชมพูค่ะคุณพี่เปิดไหล่ปิดไหล่ได้แล้วตาคุณพี่เลยค่ะโอ้ถึง56นะคะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าแล้วก็อย่าลืมใส่สีมาด้วยถ้าเกิดลูกค้าไม่ใส่สีมาระบบจะไม่โดดนะจ๊ะไปต่อกันที่สีต่อไปเลยค่ะลูกค้ากับเดอเด็กนะคะลูกค้า216สี
มิ้น
រួជាមួយម៉ែអូនហើយបងគឹមសិនមកកំបង
ดอเด็ก216นะคะพี่จ๋ากับสีมินทุ่งน้ำใส่มาแม่ใส่ปิดไหล่ดูเรียบร้อยแบบนี้ก็ได้ค่ะใครชอบแซ่บขึ้นมาหน่อยใส่นะคะแบบเปิดไหล่ออกงานได้เลยพิมพ์รหัสดอเด็ก216ค่ะคุณแม่และตามด้วยสีจ้ะใส่ออกงานใส่ไปงานแต่งได้นะคะพี่จ๋าเป็นงานเดทที่เหมาะอีกหนึ่งรหัสเลยกับดอเด็ก216 44อกไม่เกิน56ความยาว38ค่ะสวยหวานแบบนี้ชอบสีไหนเลือกสีได้เลยค่ะคุณแม่คุณพลอยลองให้ดูเลยกับดอเด็ก216แดงเลยจ้า
រំលួប្រពន្ធនៃបងមកមុន50%អូនសម្រួលជាមួយម៉ែអូនហើយបងគឹម
และสีแดงเราก็ไม่ควรพลาดค่ะคุณแม่จ๋ารุ่นนี้ค่ะเด็ก216สีแดงนะคะลูกค้าค่ะด้านหลังของเราเนี่ยดึงยางสมองให้หนึ่งเส้นเปิดไหล่ปิดไหล่ได้ค่ะรู้จักเป็นงานผ้าวุ้นเวฟไม่ต้องรีดเลยแม้แต่นิดเดียวใครสนใจรุ่นนี้ดอเด็ก216ค่ะมีสีแดงที่พลอยใส่ค่ะลูกค้าจ๋าสีกรมค่ะสีขาวสีนะคะคุณแม่จ๋าม่วงค่ะสีชมพูแล้วก็จะเป็นสีนะคะฟ้า